อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเริ่มจากการพูดว่าอยากรวยเพราะอะไร ต่อมาผมแตะหัวข้อว่าระวังจนนะ กับดักอะไรที่อาจจะทำให้เราไม่ถึงเป้าหมายนะ อาทิตย์นี้เราลองมาแตะหัวข้อหรือมุมมองว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไร ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เป้าหมายของเราคืออะไร ผมจำได้ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมเรียนห้องปรัชญานะ Introduction to Philosophy คือเป็น เป็น เป็นห้องเรียนนะ ที่มีอาจารย์ท่านหนึ่ง ชื่อ ชาลส์ ฟรีเลน นะ อยู่มหิดลตอนนั้น เป็นคลาสของปรัชญา จำได้เลยครับ เป็น เป็นหัวข้อที่เวลาผมได้เรียน ได้มีโอกาสฟัง แล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองเนี่ย มันก็เป็นจุดเปลี่ยนโค้งใหญ่ของผมนะ ในหัวข้อนั้นเนี่ย อาจารย์ชาลส์เนี่ย เอาหรือหยิบเรื่องปรัชญาของนักปราชญ์ท่านหนึ่งชื่อ จิตุคริชนามูตินะครับ ซึ่งเป็นนักปราชญ์จากประเทศอินเดียชื่อดังคนหนึ่งนะ เก่าแก่มาก ซึ่งเป็นหัวข้อเรื่องความหมายของชีวิตคืออะไร โอ้ในห้องนี้ผมนั่งหลังสุดเลยนะฮะ ก็มีคนเก่งกว่าผมเยอะเลย พวกที่จบเรียนเขาก็มีมุมมองเยอะเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยได้รับการกระตุ้นหรือไม่เคยมีใครถามอย่างนี้มาก่อน ผมก็คิดไม่ออกนะฮะ ว่าเออความหมายของชีวิตเราคืออะไร ไม่รู้ครับ เพราะตั้งแต่เด็กจนโตมาก็รู้ว่าตั้งหน้าตั้งตาเอาตัวรอดอย่างเดียวเลย ไม่เคยมีเวลานั่งคิดเลยว่าชีวิตมีไว้เพื่ออะไร ความหมายของชีวิตเราคืออะไร แต่แน่นอนครับ ได้มีโอกาสนะฮะที่มีคนถามนี้ปุ๊บก็เป็นจุดที่ประกายให้ผมหันมาคิดว่าเออมันก็มีเรื่องแบบนี้ในชีวิต มันก็มีมุมมองนี้ในชีวิตเหมือนกัน ก็ทำให้เราเนี่ยให้เวลากับตัวเอง ทั้งที่ผมเองก็ยังไม่เคยรู้คำตอบนะฮะ ถึงทุกวันนี้ความหมายชีวิตของผมยังอาจจะไม่ได้เป็นภาพที่ชัดมาก แต่ก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เลยถือโอกาสว่า เรามาลองแบ่งปันกับพวกเราดูสิครับว่าเราเคยได้มีโอกาสวิเคราะห์หรือว่าทบทวนหรือนั่งคิดเรื่องพวกนี้ไหม ว่าจริงๆแล้วความหมายของชีวิตเราคืออะไร ที่เราตั้งหน้าตั้งตาทำงานออมเงินหรือว่าใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเป้าหมายเราคืออะไรนะ อย่างที่ผมบอกสมมุติถ้าเรากำลังจะปรับตัวหรือใช้โอกาสโควิดนี้เป็นการรีเซ็ตชีวิตเนี่ย ผมว่าโควิดนี้ก็เป็นช่วงที่ดีมากนะฮะที่จะทำให้เรารู้เลยว่า เป้าหมายของชีวิตเราคืออะไร แล้วก็ถ้าเราไม่เคยทำการบ้าน ก็เป็นโอกาสที่ดี ผมขอเริ่มอย่างนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน ผมคิดว่าผมและผมก็เชื่อว่านะฮะ ถึงแม้หลายคนอาจจะไม่รู้ก็ตาม แต่ผมเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ย น่าจะมีเป้าหมายคล้ายกัน นั่นก็คืออิสระ หรือเราเรียกว่า freedom คำว่าอิสระเนี่ย จริงๆย้อนมาตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์ละ มนุษย์เราก็สู้หรือดิ้นรนเพื่ออิสระมาตลอด ตั้งแต่เป็นยุคที่เรายังเป็น เป็นสัตว์ จนกระทั่งเรามาเป็นลิง จนกระทั่งเรามาเริ่มอยู่ในยุคที่เรามีการปกครองนะ เราก็สู้รบเพื่ออิสระมาตลอด ปัจจุบันนี้ถึงแม้เราไม่ได้อยู่ในยุคที่มีการปกครอง แย่งชิงอำนาจเนี่ย แต่เราก็สู้เพื่อความอิสระนะฮะ อิสระในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นในแง่การเงิน ในแง่การงาน ในแง่สุขภาพจิตใจนะฮะ หรือความสัมพันธ์ ผมคิดว่าเราทุกคนเนี่ยเป้าหมายคล้ายๆกัน ทำทุกอย่างให้เราอิสระ ให้เราสบาย หลายคนอาจจะใช้คำว่าสบายนะฮะ แต่จริงๆมันก็คืออิสระหรือ freedom นั่นเอง นี่สำหรับผมเนี่ย ผมเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าอิสระที่ผมกำลังมองหาเนี่ย น่าจะมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งคือสุขภาพ อันที่สองคือการเงิน อันที่สามคือความสัมพันธ์ ถึงแม้ผมอาจจะยังไม่ได้เพอร์เฟกต์ แล้วก็ไม่สามารถทำทั้งสามอย่างในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันได้ แต่อย่างน้อยทิศทางของผม และเป้าหรือการวาดภาพ โรดแมป ที่จะไปถึงอิสระสามอย่างนี้ มันก็ชัดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เมื่อเวลาเราแก่ตัวขึ้น ในแง่ของสุขภาพเนี่ย แน่นอนครับ ผมก็อยากจะอิสระนะฮะ อีกสิบปีข้างหน้าผมก็อยากจะไม่ต้องพึ่งหมอ ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ ไม่ต้องเจาะเลือดนะครับ อยากจะอุ้มลูกอุ้มหลานโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องปวดเข่านะฮะ อยากจะไปเที่ยวขึ้นภูเขาขึ้นที่สูงโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าหัวใจจะรับไหวไหม อยากกินอาหารพอดีพอดีฮะ อยากลองชิมอาหารหลายๆประเทศโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องไต ไม่ต้องห่วงเรื่องเอ่อเบาหวาน ไม่ต้องห่วงเรื่องไขมันหรือเกาต์ ผมก็อยากอิสระอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมวาดภาพไว้ ผมอยากตื่นมาสมองสดชื่น ไม่หลงลืม สมองที่มีประสบการณ์ที่มี เอาไปสอนคนรุ่นหลัง เอาไปแบ่งปัน หลาน ลูกศิษย์ นะฮะ หรือได้รับการเรียนรู้จากครูบาอาจารย์อย่างต่อเนื่อง นะฮะ ผมว่าอันเนี้ยก็เป็นเป้าที่ ผมคิดว่าเราทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนผม คืออยากอิสระตรงนี้ ต่อไปคืออิสระทางการเงิน แน่นอนครับผมอีกสิบปีข้างหน้าก็คงไม่อยากมีหนี้สิน อยากมีเงินสำรองในภาระฉุกเฉิน อยากมีเงินเก็บให้ลูกไปเรียน ในที่ที่มีการเรียนการสอนที่ทำให้เขาเป็นคนดีสำหรับสังคมมากขึ้น ต่อยอดความคิดของผม พัฒนาสังคมในยุคของเขา มีเงินเก็บสำหรับงานแต่งงานเขา สำหรับช่วยเหลือเขาถ้าเขาต้องการเริ่มอะไรในชีวิต มีเงินเก็บสำหรับตัวเองกับภรรยาไปเที่ยวไปดูรอบโลก มีเงินเก็บดูแลพ่อแม่ตนเองในยามที่ท่านแก่มาก และต้องอาศัยกำลังเงินในการดูแล อยากมีเงินมีทรัพย์สินที่อย่างน้อยคุมหัวเรานะฮะในยามฝนตกมีบ้านเป็นของตัวเอง อยากมีเงินที่ที่เรายังไปเที่ยวรอบโลก ไม่ต้องเที่ยวหรูมาก แต่ก็ได้เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากมีเงินเพื่อที่จะทำบุญทำทาน หรือแบ่งปันให้กับคนที่เขาต้องการ ผมอยากอิสระตรงนี้ ผมไม่อยาก อิสระของผมคือไม่อยากที่จะต้องมาเป็นแพะของระบบทุนนิยม ไม่อยากมาเป็นแพะของค่านิยมที่ถูกกำหนดโดยสังคมรุ่นใหม่ๆ ไม่อยากเป็นแพะหรืออยากอิสระจากวัตถุนิยมนะฮะที่กำลังมากขึ้นเรื่อยๆ อยากอิสระจากภาวะกดดันที่ต้องมีบ้านใหญ่ มีรถหรู มีเสื้อผ้าดีๆ เพื่อสร้างภาพมากกว่างานที่เราทำ อันนี้คืออิสระ เห็นไหมครับ มันฟังดูอาจจะ มันอาจจะเวอร์ ผมไม่รู้นะฮะ แต่ว่าผมว่ามันเป็น เป็น mindset ที่ ที่เรา ถ้าเราเคลียร์วันนี้ ไอ้เรื่องอิสระพวกนี้ ทางที่เราจะไปถึงมันก็ มันก็จะเคลียร์มากขึ้น <coughs> ยกตัวอย่างนะฮะ ล่าสุดผมก็ได้มีโอกาสคุยเรื่องประเทศหนึ่งที่ปัจจุบันเขากำลังทยอยแบน แบนรูปการ์ตูนบนอาหารเช้า ประเทศนี้เนี่ยอาหารเช้าจะเป็นอาหารกล่องเทใส่นมแล้วก็กิน เห็นไหมฮะ บางทีผมก็คิดนะว่า เอ๊ะ เด็กตื่นมาจะต้องกินอาหารเป็นกล่องเป็นซีเรียลอย่างนี้เหรอ ยุคมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เหรอ ที่เด็กไม่สามารถกินอาหารเป็นมื้อดีๆได้ ต้องมาเป็นอาหารกล่องเป็นซีเรียล แต่ปัจจุบันเขาเริ่มหันมารณรงค์ให้กินอาหารที่ปรุงสุกจากที่บ้าน มีผักหลากสีนะฮะ มีโปรตีนแต่เช้า พยายามกำลังยกเลิกค่านิยมกินอาหารกล่องหรืออาหารซีเรียล โดยเริ่มจากการแบนภาพการ์ตูนบนนี้อยู่ เห็นไหมครับ มันก็ทำให้ผมเห็นว่า เออจริงๆแล้วค่านิยมที่ถูกสร้างโดยทุนนิยมเนี่ย ถึงจุดหนึ่งมนุษย์ก็ต้องเข้าใจเองว่า back to basic ยังไงกลับมาที่จุดเริ่มต้นมันดีสุดอยู่แล้ว อ่ะ ไม่ได้ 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 ไม่ได้ติว่าของที่เขาทำไม่ดีนะ แต่ว่าบางอย่างระบบทุนนิยมมันสร้างกระแสจนบางทีเราเองก็ลืมมองเลยว่าอะไรถูกอะไรผิด แล้วก็ทำตามกระแสไปเรื่อยๆ ดังนั้นอิสระในความคิดของเราอาจจะหลุดไปได้ นั้นผมอิสระของผมก็คืออยากให้ตัวเองคิดออก รู้ทัน แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ นี่คืออิสระทางการเงิน เช่นเดียวกับรถหรูอย่างที่ผมเคยพูด ใช่ไหมครับ อิสระสุดท้ายคือความสัมพันธ์ อันนี้สำคัญมากเลย เพราะเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่า มนุษย์เนี่ยจะมีความสุขมากที่สุด ถ้าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดรอบตัวเขา ไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่บ้าน ใช่ไหมฮะ ทุกคนคงได้อ่านงานวิจัยอยู่แล้ว ที่เขาติดตามว่าคนที่มีอายุมากที่สุดในโลกและมีความสุขมากที่สุด กลับพบว่าเป็นคนที่มีความสัมพันธ์รอบตัวมากเป็นพิเศษ แต่คนที่อายุน้อย หรือมีความสุขน้อย พบว่าความสัมพันธ์รอบตัวน้อยมาก ดังนั้นความสัมพันธ์นี้สำคัญมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงเข้าใจอยู่แล้ว แต่อิสระมันอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ การที่เราจะมี relationship freedom เนี่ย คืออิสระในที่นี้ผมอยาก คืออิสระของผมคือไม่ต้องไปนั่งตามหาละ ว่าความสัมพันธ์ที่มันมีความหมายอยู่ที่ไหน อีกสิบปีข้างหน้าผมอยากล้อมรอบตัวเองด้วย ด้วย ด้วยความสัมพันธ์ที่มีความหมาย meaningful relationship อยากล้อมรอบตัวเองด้วยไม่ใช่ปริมาณคนนะ แต่คุณภาพของคนที่อยู่รอบข้าง อิสระที่จะต้องมีคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่รักเราหรือหวังดีกับเราเพราะผลประโยชน์ แต่รักเราหรือหวังผลกับเรา เอ้ยแต่รักเราเนี่ยหรือเอ็นดูเราเพราะ เพราะ unconditional หรือเพราะเขารักในตัวของตัวเรา นี่คืออิสระที่ผมต้องการ อิสระที่เราไม่ต้องไปนั่ง ไปนั่งไม่ต้องไปเฟกตัวเองหรือปลอมตัวเอง นะฮะ อิสระที่เราไม่ต้องไป คับคับขาขานะฮะ ในในค่านิยมของคำว่าอยู่เป็นในองค์กร นะครับ อิสระที่เราจะมีความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่แบบเข้าใจกัน แต่ไม่ใช่คับคับขาขา แต่เบื้องหลังเราไปพูดอย่างอื่น ไม่ใช่ อิสระที่เราพูดกับเขาตรงๆได้ว่าเราชอบและเราไม่ชอบสิ่งนี้ ความเคารพมันมาที่ใจมันไม่ได้มาที่การกระทำ ใช่ไหมครับ การกระทำในองค์กรบางที เพื่อที่จะผลักดันองค์กรมันก็ต้องมีการพูดการแลกเปลี่ยนอยู่แล้ว ดังนั้นอิสระที่ผมอยากได้ก็คือ ความสัมพันธ์ที่เรากล้าพูดในสิ่งที่เรารู้สึก แน่นอนครับพูดในบริบทยังไง พูดในมารยาทยังไง นั่นอีกหัวข้อหนึ่ง แต่เราควรจะมีอิสระในการพูด ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาแล้วเงียบปิดปาก คับคับขาขาอย่างเดียว บ้านเมืองมันจะเดินได้ยังไง เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องมีอิสระในการแสดงความคิดเห็น เพราะอะไรฮะ เพราะว่าบ้านเมือง มันขับเคลื่อนได้สองอย่าง คือประสบการณ์ของผู้สูงอายุ และ ความสร้างสรรค์ของเด็กรุ่นใหม่ ใช่ไหมครับ ถ้าต่างฝ่ายต่างเนี่ยอยู่บน เวทีเดียวกัน แล้วสามารถทำงานร่วมกันได้ นั่นนะครับ แต่ที่มันทำงานร่วมกันไม่ได้ก็เพราะว่าอิสระ บางฝ่ายก็ ไม่มีอิสระ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าก็ต้องปรับตัว ต้องต้องเอาใจผู้ใหญ่อีกเลเวลหนึ่งไปเรื่อยๆ ขอไม่ลงลึกดีกว่า แต่ผมแค่รู้สึกว่านั่นไม่ใช่อิสระ เพราะเขาก็ต้องหลอกตัวเอง เขาก็ต้องปรับตัวเองเพื่อให้อยู่เป็นในองค์กร มองไปรอบข้างก็เป็น คนที่จริงๆเนี่ยอยู่ในองค์กรก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง เพื่อให้เอาตัวเองรอด เพื่อให้ตำแหน่งตัวเองอยู่กับที่ เพื่อให้ตัวเองมีรายได้ เพื่อให้ตัวเอง ไปจ่ายในสิ่งที่ตัวเองกระโดดลงไปแล้ว บ้านหลังใหญ่ รถหรูๆ นาฬิกาลงทุน ก็เป็นกับดักตามมาเรื่อยๆ ผมก็แค่มองว่า เราอยากจะมีอิสระตรงนั้น เราอยากจะมีอิสระ ที่เราไม่ต้องกลัวว่าลูกเรา จะไปเผาผลาญเงินเราหรือไม่ ลูกเราจะไปติดยาหรือไม่ ลูกเราจะไปท้องตอนวัย อันไม่ควรหรือ teenage pregnancy หรือไม่ นี่คืออิสระที่เราอยากได้ ดังนั้นอันนี้คือมุมมองของผม คือ freedom คืออิสระ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คง คิดเหมือนกัน แต่อาจจะอาจจะวาดภาพออก ไม่เหมือนกันนะฮะ งั้นสำหรับคนที่กำลัง ตั้งต้นใหม่หลังโควิด ก็อยากทิ้งหัวข้อนี้ให้ลองไปไปคิดดูซิว่าจริงๆแล้วความหมายของชีวิตเราคืออะไร และที่เรากำลังจะเริ่มต้นใหม่ ในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเราเริ่มวาดภาพให้ตัวเองหรือยัง อย่างที่ผมบอกผมเชื่อนะครับ หลายคนน่ะอยากมีบ้านใหญ่ อยากมีรถหรู อยากมีเงินทองเยอะๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ วันนี้ผมอยากให้เราคิด ไกลไปอีก หนึ่งถึงสอง ก้าวว่า เราอยากมีพวกนี้ไปเพื่ออะไร แล้วคุณจะอาจจะมองเหมือนผมก็ได้ว่าจริงๆแล้วมันก็คืออิสระที่เราต้องการหรือ freedom ซึ่งมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เรา ไว้ว่างๆ topic ต่อไปผมจะมาแตะ ว่ามนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วมันเดินด้วยสัญชาตญาณ แต่มันต้องใช้สมองส่วนบนเนี่ยขัดเกลา anyway กลับมาที่ สำหรับคนที่มองเฉพาะเงินตัวเลข ลูกเรียนสูงๆ ลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์แพงๆ ก็อยากให้มองไกลอีกนิดหนึ่ง ผมยกตัวอย่างนิดหนึ่ง ล่าสุดผมก็มีโอกาสนั่งกินอาหารกับ เพื่อนร่วมงานที่หนึ่ง ในห้องอาหาร ก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วเขาก็บอกเนี่ย ลูกเนี่ย เรียนอินเตอร์ อันนี้มันไม่ได้ติอินเตอร์นะครับ แค่พูดให้ฟังแลกเปลี่ยนเฉยๆนะ ไม่มีอะไรผิดนะครับ ย้ำอีกทีมันเป็นแค่มุมมองเป็น perspective ลูกอินเรียนอินเตอร์แล้วบอกว่าค่าเล่าเรียนแพงหลายแสนมาก เป็นอินเตอร์ที่แบบพรีเมียมมาก เวลาหยุดเนี่ย ก็ จะไปซัมเมอร์ต่างประเทศ ก็จะมีพ่อแม่ industrialist อะเจ้าของโรงงานก็จะ จัดทัวร์ละว่าเออซัมเมอร์นี้จะไปสกอตแลนด์กันไปนู่น ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ อย่างว่านะครับ เราพวกเราก็เป็นแค่มนุษย์เงินเดือนทำงาน ทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยนะฮะ ทีนี้การที่จะไปอยู่ในวงจรที่มีค่าครองชีพหรือค่าใช้จ่ายสูงอย่างนี้ ในฐานะที่พ่อหรือเป็น หัวหลักในการดูแลรายรับรายจ่ายของบ้าน คุณคิดว่า พ่อที่เอาลูกกระโดดเข้าไปในหลักสูตรอินเตอร์แล้วเนี่ย คุณคิดว่าเขาต้องเร่งทำเงินแค่ไหน เชื่อไหมฮะเรียนอินเตอร์มันไม่ใช่แค่มีแค่ค่าใช้จ่าย เอ่อที่จะเรียนนะมันมี มันมีค่าไลฟ์สไตล์ที่ตามมา ไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวซัมเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าที่ลูกใส่ กระเป๋าที่ลูกถือ ปากกาดินสอเมจิก มีหมดเลยฮะ ทุกอย่างมันก็จะเป็น brand base หมด อันนี้ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตนะครับ นั้นโดยเฉพาะในในเมืองไทยนะฮะ เมืองนอกผมอาจจะยังไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าเมืองนอกเขาจะความรวยนี่เขาจะแยกออกจาก brand identity พอสมควร แต่โรงเรียนอินเตอร์บางบางแห่งผมยังสังเกตว่ามีแบรนด์แทรกมาก ดังนั้น anyway กลับมาที่พ่อเนี่ยจะทำยังไง ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะแค่ส่งลูกไปเรียนละ ตัวเองก็ต้องขยันทำเงิน แล้วคุณคิดว่ามนุษย์เงินเดือนจะทำจะขยันทำเงินแบบซื่อๆได้ยังไง มนุษย์เราก็มีวันวันละแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง มันจะทำได้แค่ไหน ก็เป็นได้สองอย่าง คือหนึ่งเขาต้องลงทุนเก่งมาก หรือสองเขาอาจจะออมเก่งมาก แต่คนเรามันจะออมได้แค่ไหน มันก็ทำงานได้แค่ คือมนุษย์เงินเดือนอะทำงานได้แค่นี้ มันก็มันก็มีจุดจุดพลาโต้หรือว่าจุดเพดานของมันละ มันไม่ใช่โรงงาน เราไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงานที่เราผลิตกำไรมันมันไม่มีเพดาน แต่การเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือมนุษย์ทำงานหรือ service man เนี่ย มนุษย์อย่างผมเนี่ยตรวจได้เต็มที่วันหนึ่งสี่สิบก็ในเอกชนนะก็เหนื่อยละเพราะแต่ละเคสต้องออกแรงเยอะบวกกับมาตรวจคลินิกอีกโอ้ห้าหกคนก็เหนื่อยแล้วนะฮะเขาอาจจะเก่งตรวจได้แปดสิบแต่แปดสิบเขาจะได้รายได้เท่าไหร่ เห็นไหมครับ มันก็อาจจะบังคับให้เขาขาดอิสระ เขาอาจจะต้องปรับเปลี่ยนบุคลิกเขา เพื่อที่จะอยู่เป็น เขาอาจจะมีแรงกดดัน เพราะเขาจะต้องอยู่ให้รอด เพื่อเขามีรายจ่ายรองรับอยู่แล้ว เผลอๆบางครั้งเขาอาจจะทำอะไรที่มันนอกกฎเกณฑ์เพื่อให้ได้เงินเร็วนะฮะ โดยใช้ช่องโหว่ ชีวิตทุกอย่างทุกที่มันมีช่องโหว่อยู่แล้วในการหาเงิน จริงไหมครับ ดังนั้น อิสระตรงนั้นเขาก็อาจจะหายไป หลายคนนะฮะ ผมก็มีเพื่อนนะฮะ ผ่อนบ้าน ซื้อบ้าน ยี่สิบ ล้าน ซื้อเบนซ์ซื้อ แต่ทำงานราชการ ไปอยู่เวรเอกชน เปิดคลินิก ผมก็รู้ว่าเพื่อนคนนี้น่าจะเหนื่อยนะ ดูจากไลฟ์สไตล์ น่าจะเหนื่อย อยู่ราชการจะได้เท่าไหร่ ไปอยู่เวรอดหลับอดนอนจะได้เท่าไหร่ เปิดคลินิกจะได้เท่าไหร่ เขาต้องออมอีกเท่าไหร่ เพราะกระโดดลงไปแล้วไง กระโดดลงไป ไปใช้ชีวิตแบบตามนี้ละ Anyway มันก็จะทำให้เขาเสีย freedom พอสมควรนะฮะ เขาก็อาจจะต้องปรับตัวเองมาก และสุดท้ายเป้าหมายชีวิตเขาก็อาจจะหมดไปกับการเนี่ยแหละ เปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อให้อยู่รอด เพื่อให้อยู่เป็นเนี่ย คำพูดเนี่ยผมเห็นใน culture คนไทยนะ คืออยู่เป็น เพื่อให้อยู่เป็น ไอ้คำว่าอยู่เป็นเนี่ย มันบางทีมันก็ทำให้บ้านเมืองเจริญช้า ทำให้ ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตเราเต็มที่ Anyway ผมกลับมาที่เราก็แล้วกัน สำหรับคนที่คิดว่าจะเริ่มต้นใหม่หลังโควิด ผมเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่โควิดได้ให้เรานะฮะ ถ้าคุณมองภาพเหมือนผม ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ยี่สิบ ปีข้างหน้า ไม่รู้ บางคนเร็ว บางคนช้า ทีนี้คำถามละ ที่คุณจะต้องถามตนเองละ เออว่ะ อยากได้ชีวิตอย่างนี้จริงๆเลย จะทำได้ยังไง ผมเองก็ไม่มีคำตอบนะ แต่ผมอาจจะแลกเปลี่ยนว่าผมมีทางให้พวกคุณก็แล้วกัน ผมก็ไม่รู้มันถูกหรือเปล่า แต่ผมก็ตั้งใจทำอย่างนี้มาตลอด ทางอันนั้นเนี่ย เราก็เริ่มเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับคนที่เขามีวิสัยทัศน์อย่างนั้น ไปฟังเขา ไปติดตามเขา ไปอ่านหนังสือ ไปดูงานนะฮะ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีวิสัยทัศน์อย่างนั้น กฎที่หนึ่งเลยนะ เราต้องเปลี่ยนคนที่ล้อมรอบเรา งั้นถ้าคุณตั้งต้นเหมือนผมคือสามอย่าง อยากมีอิสระทางสุขภาพ อิสระทางการเงิน และอิสระทางความสัมพันธ์ คุณก็ต้องล้อมรอบคนที่รักวิ่ง รักปั่นจักรยาน รักฟิตเนส คุยเรื่องอาหารการกินที่ดี แบ่งปันได้ดี แน่นอนครับ คุณอาจจะหาความสัมพันธ์ใช้เวลานิดนึง แต่ถ้าคุณล้อมรอบแล้วเนี่ย ไปอยู่ในชมรม คุณก็จะเข้าสู่เป้าหมายคุณได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าสังคมเนี่ยเป็นแรงกระตุ้น มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม มันก็จะกระตุ้นซึ่งกันและกันเนี่ยแหละ ก็เป็นช่องทางที่ทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุด ในทางมง คุณอยากล้อมรอบคนที่เขาคุยเรื่องเงิน เรื่องการออม ไม่ฟุ่มเฟือย ใช้ชีวิตพอดีพอดี มีเป้าหมายในชีวิตมากกว่าแค่มูลค่าของเงิน แต่อิสระทางการเงิน อ่านหนังสือ ฟังช่อง YouTube กูรูที่เก่งๆ หลีกเลี่ยงพวกที่โอ้อวด เอานู่นมาขาย เอานี่มาขาย หาจุดยืนตัวเองให้ได้ เห็นไหมครับ อ่ะ มันก็จะเปิดทางคุณไปเรื่อยๆละไปสู่เป้าหมาย สุดท้ายก็ความสัมพันธ์ เดินออกจากคนที่คิดว่าไม่ใช่ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมดีที่สุดที่ผมได้ตัดสินในชีวิต ผมได้เดินออกจากกลุ่มเพื่อนฝูง ที่ผมอาจจะเคยคิดว่าเราโตมาด้วยกัน เรารักมาด้วยกัน ผมหันมาหาเพื่อนที่น้อยลง แต่จริงใจอยู่กับเรา เข้าใจเรา ไม่ต้องให้เราอธิบายเยอะ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เขาซื่อสัตย์กับภรรยา รักครอบครัว ให้ความสำคัญกับครอบครัว ความสุข การแบ่งเวลา เห็นไหมครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยหลอมไปนี้นี่ แต่ถ้าเราไปอยู่ในพวกที่ยังติดเที่ยว ติดอาบอบนวด ติดเล่นพนัน ชีวิตคุณก็จะไม่มีวันออกมาจากวงจรนั้น โอเคนะ ผมว่าเพื่อนก็เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ เพื่อนที่โตมาด้วยกัน ไม่จำเป็นนะครับ ว่าจะต้องเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยตลอดชีวิต ถ้าเพื่อนคนนั้นเขาก็ปรับตามกาลเวลา แล้วเข้าใจเราว่าเรากำลังปรับอยู่เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น นั่นอาจจะเป็นเพื่อนของคุณ แต่เพื่อนที่ไม่พยายามเข้าใจ แล้วพยายามดึงเรากลับมาที่เดิมตลอด พยายามไม่ให้คุณค่าในสิ่งที่เราต้องการจะให้เขา แต่พยายามทำมันเป็นเรื่องตลก ทำมันเป็นเรื่องเล่น เราอาจจะต้องเดินออก แล้วหาคนที่จริงใจกับเรา อันนี้มุมมองผม ดังนั้นถ้าอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า คุณอยากจะมองว่า คุณมีอิสระที่มากขึ้น คุณก็ต้องเลิก คุณก็ต้องเลือก และคุณก็ต้องวางแผน ย้ำนะครับ บ้านเมืองจะดีได้ อย่างที่มีคนเคยถาม ผมอยากให้มองในเชิง abstract มากกว่าแค่เงินทอง บ้านเราเนี่ย คนรวยก็รวยเอา รวยเอา คนรวยกำหนดค่านิยมให้กับคนจน และเราก็ตกเป็นแพะ คนรวยไปเที่ยว ไปกิน โพสต์ ไอ้เราคนจนมองเห็นก็อยากทำ ก็อยากมีตาม เราก็ซวยไป คนรวยรวมตัวกัน ซื้อที่ดิน สร้างบ้าน สร้างคอนโด สร้างโรงแรม แล้วยกมาตรฐาน ยกราคาสูง กำหนดมาตรฐาน เราก็หลงเชื่อ เราก็ซวยไป เพราะเราไม่มีสติ อันนี้ค่อยคุยกัน ค่อยว่ากันวันหลัง หวังว่า หัวข้อเรื่องอิสระ เราคงจะเห็นภาพ หวังว่าเราคงได้เจอกันในสิบปีข้างหน้า ในความเข้าใจที่ว่าความหมายของชีวิตเราทุกคนคืออะไร และอิสระของเรามีจริงหรือไม่ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ